เพจนางจัดวลีเด็ดให้พระเอกธิดาซาตานก็คือน้องฟิลิปเนี่ยนะ
ทานใส่ไง อืม
ค่ะ
มีทั้งหมดเนี่ยนะฮะเจ็ดวลีเด็ดก็คือมี
ยืดฉันใส่ พรุ่งนี้ไอจะขยี้ให้แหลก
แปลว่ายายทานใส พวกนี้ฉันจะขยี้เธอให้แหลก
ฮะใช่ฮะใช่
แล้วอีกแล้วอีก
หรอเอาอีกอันที่สาม
สำหรับคำนี้จริงๆแล้วพระเอกพูดว่า faster faster
เออ
แต่ฟังดูเหมือนเสียงจามจนคนล้อกันสนั่นใช่ใช่ใช่
faster faster
faster คือเร็วอีกเร็ว
อืม
เร็วอีกเร็ว
อีก
ถูก
อีกเออแล้วก็อะไร
เออ
you ไม่มีสิทธิ์พูดถึงแม่
คุณไม่มีสิทธิ์พูดถึงแม่ของผม
อ่ะอันที่สี่
You ไม่ขโมย มาซาแล้วก็ไม่ซ้ำนึกเอง
ยายแมวขโมยมาสายแล้วยังไม่สำนึกอีก
ถูก
อ๋
เอ
ต้อง
อ
อ
อ่ะประโยคที่ห้า
You walk away.
ฮะ
You walk away.
ฮะ
You walk away.
ยายหัวขโมย
ประโยคที่หกประโยคที่หก
ถ่ายกัน
You give your potion to tell us ไหม
อะไรนะ
อยากอยู่ที่นี่จนเนื้อเต้นเลยใช่ไหม
เย้ อ่ะอันที่เจ็ดยาวมากเธอต้องให้ได้
อย่าลืมเอาซองมาแจกเลยไอจะได้ช่วยสายซอง ยูก็จะมีทุน ไม่ต้องเอาตัวไปแลกกับใคร
อย่าลืมเอาซองมาแจกล่ะผมจะได้ช่วยใส่ซองคุณจะได้มีทุนไม่ต้องเอาตัวไปแลกกับใครอีก
เย้
เก่งจังเลย อ่ะ
I love แม่ I love แม่เธอว่า
ไอเลิฟ คุณพันธิวาส่งมาน่ารักมาก
ว่า <laughs> It shark
คอม
come
โว้ย
เธอพรพิมลขุนดวงส่งมา
ว่า
อืม
พี่อ๋องคะเหนื่อยไหมแพ้สิ่งที่เธอทำ
เออภาษาใหม่ได้กำเนิดขึ้นมาแล้ว
อืม
อืมน่ารักค่ะ
ใช่
เออน่ารักค่
ตั้งใจ
ตั้งใจ
ะ
ฟังตั้งนาน
ฟังตั้งนาน ออกจากห้องน้ำมานึกว่าเรื่องอะไรอะค่ะพี่
อืม
ยูไม่มีสิทธิ์พูดถึงพวกเรา
แบบนี้
แบบนี้
เข้าใจปะ
น่า
ตลกอ่ะเออ
อื ม
อย่าลืมเอาซองมาแจกเลย
เธอเธอเธอดูได้กี่โมงนะดูได้กี่โมงอ่ะธิดาธิดาซาตานอ่ะ
ไอจะได้ช่วย
วัน on air กี่โมงอ่ะเธอ
รู้สึกว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ปะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เหรอ search ให้หน่อยดิ
น่าจะเป็นเวลาสองทุ่ม
เออ
สองทุ่มกว่า
ก็คือละครหลังข่าวอะไรเงี้ยเหรอ
ช่องพีพีทีวีแล้วขอหลังข่าว
พีพีทีวี
หรอ
พุธพฤหัสศุกร์ปะถ้าเราจำไม่ผิดนะ
เออเอออยากรู้ว่าเขา
เออ
on กันวันไหนอ่ะ
อืมไม่พุธพฤหัสก็พุธพฤหัสศุกร์นี่แหละ
อ๋อ
แต่น่าจะมีวันศุกร์
อ๋อจันทร์อังคารเหรอ
จันทร์อังคาร
ธนาคารเหรอ
อ่ะเอาให้ผิดที่สุดเลย แล้วเว้ยแก แล้วเวลาก็คือผิดด้วยนะ
เว่าเวลากี่โมง
เมื่อกี้เราพูดว่าสองทุ่มเนาะแต่
กี่โมง ใช่
เออ
on air จริงคือสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
อ๋อ
เอาให้ผิดหมดทั้งเวลาแล้วก็วันออก
จันทร์อังคารสามทุ่มครึ่ง pptv
pptv
เออเดี๋ยวจะดูหน่อยสิอยากดูแบบ
สรุปคือจันทร์อังคาร
ดู on air จริงๆอ่ะอยากเห็นนะ
วันจันทร์วันอังนะสามทุ่มครึ่งนะ
แฉข่าวเช้า